สวัสดีค่ะ วันนี้มาดื่มไฟโบติกกันนะคะ ในหนึ่งซองนี่ค่ะ ให้ทั้งกากใยอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ ไม่ใช่เป็นยาระบายนะคะ แต่เป็นไม่ใช่ยานะคะ เป็นอาหารเสริมในการช่วยทำความสะอาดลำไส้นะคะสำหรับคนที่อาจจะทานอาหารไม่มีกากใยนะคะ ก็ทำให้อาจจะท้องผูกแต่ไม่ได้ช่วยระบายถึงขั้นแบบว่าทานแล้วระบายท้องนะคะ แต่ทำให้การถ่ายนะคะมีประสิทธิภาพคือ ไม่เสียดทานรูทวารนะคะ อันนี้สำคัญมากและอีกอย่างหนึ่ง ในการดื่มค่ะดื่มง่ายนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ ออกรสส้มๆนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ shake shake ค่ะ shake shake แล้วเราก็ดื่มได้เลยอันนี้ปิดไม่แน่น เมื่อกี้นี้ดื่มไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดื่มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ อร่อยจริงๆค่ะรสส้มด้วยน้ำอุณหภูมิปกตินะคะนี่จะเป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะ เพื่อความอร่อยของแต่ละท่านที่จะชอบทานนะคะ ขอบคุณค่ะไฟโบติก